เงียบกริบเลยเจ้าค่ะคุณหญิง
ยังตามตัวคนร้ายไม่ได้แน่เลยเนี่ย
หญิง นี่
ตาย
มานั่งโอดครวญมานั่งกุ้มนั่งเครียดนี่ฉันนี่นะจะเสียเพื่อนอีกแล้วเนี่ย
คุณพี่
ฉันบอกแล้วไงว่าทำอะไรให้ดูให้ดีก่อน
ใครจะไปคิดล่ะคะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
ดูสิเนี่ยเลือดยังไม่แห้งเลยฮะ นี่มันมีคนตายในบ้านเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งตำรวจ ทางการต้องการตัวคนแล้วจะหาที่ไหน
เดี๋ยว
ห้ามช่วยเราก็ไม่ต้องซ้ำเติม
เดี๋ยวก่อน ใจเย็น เดี๋ยวก่อนเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
พี่ฟัง
ฟังอยู่
จะมีเมีย
ฮะ จะมีเมีย เสียงดี
จะมีเมีย
มึงก็ไม่ต่างกับกูหรอก
จะมีเมีย
เดี๋ยวก่อนจะมีเมียเอ้า
ใช่เสด็จพี่
ก็ดีเหมือนกันเจ้าจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาเป็นผู้เป็นคนเขาสักทีนึง
อะไรอ่ะ
เป็นผู้เป็นคน
แล้วรูปร่างนี้ไม่เหมือนคนตรงไหนอ่ะทำไมอ่ะความดีที่เคยสร้างมาไม่เคยจำเลย
นี่
เสด็จพี่ว่าน้องทำไมอ่ะ
พี่ขอโทษนะ ใจเย็นๆก่อนพี่ไม่ได้ว่าอะไรเจ้าเลย
เนี่ยทำให้เสียใจ
พี่ขอโทษนะแล้วถ้าอยากแต่งงานแล้วพาพี่มาที่บ้านพญาศรีสายนรงค์ทำไม
ก็ผู้หญิงที่กระหม่อมฉันจะแต่งงานด้วยเนี่ยเป็นหลานของศรีไสนรงค์
เป็นหลานสาวเอ้างั้นพาพี่เข้าไป
ใช่ ไปเสด็จพี่
ไป
นี่
กุ้มเครียด
ถ้าตำรวจมาตรวจสอบต้องรีบ
ทุกคน เรามาแล้ว
เฮ้ย
เจ้าค่ะ
องค์ราชบุตรสายลงคุณหญิงลงมา ขอเดชะถวายบังคมพระเจ้าข้าศรีอนุชา
เจริญสุขเถิด
ฟาบาท นี่อะไรกันทำไมจะมาไม่ไปบอกมาก่อนจะได้จัดต้อนรับให้สมเกียรติ
ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรทั้งสิ้น
ตายแล้ว
ที่มาวันนี้นะมีเรื่องร้อนใจเดี๋ยวให้เสด็จพี่เขาเป็นคนพูดดีกว่าไม่อยาก
มีเรื่องอะไร
ฟาบาทประทับก่อนพระเจ้าข้า
ค่ะ
นี่ ลมอะไรหอบทั้งสองพระองค์มาถึงบ้านกระหม่อมพญาศรีสันนรงค์หรือว่ามีสงครามเกิดขึ้น
เจริญสุข นี่ ไม่มีหรอกศึกสงคราม
ไม่มี
ที่มาพอดีว่ามีธุระสำคัญที่จะมาปรึกษาหารือหน่อย
ธุระอะไรพระเจ้าค่ะ
พอดีว่าน้องชายของเราเทพมณฑลเขาอยากจะแต่งงาน
ฮะ อ้าวตายแล้วอยากจะมีพระมเหสีเทียบพระที่
ถูกต้อง
โถนึกว่าเรื่องอะไรขอเดชะไปชอบราชธิดาเมืองไหนหรือว่าลูกขุนนางคนใดบอกกับหมอฉันได้
นี่ไม่ใช่ราชธิดาเมืองไหนเลยเจ้าสาวที่น้องชายเราอยากจะแต่งงานด้วยเป็นผู้หญิงอยู่ในบ้านของท่าน
ฮะ
ผู้หญิงในบ้าน
ในบ้านกระหม่อมฉัน
ใช่ ท่านมีผู้หญิงกี่คนนะฮะในบ้านเนี่ย
เยอะ ในบ้านมีเยอะมีเยอะ
มีเยอะ
ไปก่อนฝ่าบาทยังมากอกแกกอยู่เลยอะ <laughs> หรือว่านี่อย่าบอกนะว่าไปชอบ
ใคร
นางสนมต้นห้องอะที่มาอยู่บ้านกระหม่อมฉันน่ะ
เฮ้ย ไม่มี
นั่นไง
ไหน
วรนุชนั่นน่ะ
เฮ้ย
จริงเหรอเพคะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
เทพมณฑล
ไอ้พอง เมื่อวานยังเตะตะกร้อกับกูอยู่เลย
ผ่องพ่อเลย
พ่อใคร
พ่อเราชื่อผ่องเราชื่อช้อยเจ้าค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คนสนิทเพคะ
ขอเดชะ
นี่ ว่าแต่ผู้หญิงในบ้านท่านเนี่ย มีใครกันบ้างเหรอฮะ
ถ้าเป็นหลานสาวก็ผมฉันที่สวยที่สุดตอนนี้ อีนางบัวลพิษใช่ไหมพุทธเจ้าค่ะ
ชื่อว่าวรพิษ
อุ้ยรูปร่างหน้าตาดีเป็นหลานสาวของผมฉันเอง
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะ
ถามราชบุตรก่อน
นี่เทพมณฑลเจ้าสาวที่อยากจะแต่งงานด้วยใช่วรพิษหรือเปล่า ไม่ใช่วรพิษแล้วชื่อว่าอะไรน้อง อะไรนะ อีกที อ๋อ ชื่อว่าแพมเพิร์ส
ไปแล้ว
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
แมวพัน
แพรวพันธุ์
ใครว่าแพมเพิร์ส
ยกไม่บอกให้มันชัดเจนแล้ว
แล้วทำไมไม่ฟังให้มันชัดๆนะ
โอ้ยอะไรเขาไหมเนี่ยฮะ
แมวพัน
ฟาบาทไม่มีแพมเพิร์สไม่มี
นี่โทษทีออกพยาพอดีว่าเราได้ยินผิดชื่อว่าแพรวพันธุ์
ฮะ
แค่พัก
มีหรือเปล่าฮะ
มีไหมคะมี
มีแต่แต่งไม่ได้พุทธเจ้าค่ะ
มี เอ้า
ขอเดชะองค์เหนือหัว
ว่ายังไง
อีนางแพรวพรานเป็นหลานสาวของหม่อมฉันก็จริง แต่มันติดที่ว่าอีนางแพรวพันเนี่ยเป็นลูกสาวของศรีสงครามที่เป็นกบฏแผ่นดิน ลูกกบฏแผ่นดินเชื้อพระวงศ์แต่งไม่ได้ไม่เหมาะไม่สมไม่สมควรแต่งพระเจ้าค่ะ
นี่
คุณพี่
เทพมณฑลเขาบอกว่าแพรวพันธุ์
แต่งได้
เป็นลูกกบฏของแผ่นดินเจ้าจะว่ายังไงเนี่ยฮะ
ถามอีกแล้ว
เอ้า
เป็นเจ้าได้ไงเนี่ยจัดฉลากได้ปะเนี่ย
ก็พี่ไม่ได้แต่งงานด้วย
ก็ทั้งหมดเนี่ยคือพ่อเขาเป็นคนก่อลูกเขาไม่ได้เกี่ยวด้วยเพราะฉะนั้นยังไงก็แต่งได้
ก็คือสรุปแล้วเจ้าไม่มีปัญหาอะไรเลย
อ้าว อยากได้จะตายอยู่แล้ว
เอา ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างพี่จัดการให้
เร็วๆ
สรุปแล้ว
สรุป ไม่แต่ง
น้องเราตกลงว่าจะแต่งงานด้วย
โอ้ ยพระบาทขอเดชะยังไงก็แต่งไม่ได้อยู่ดีขอเดชะฟังกระหม่อมฉัน
ทำไมอีกเหรอฮะ
นอกจากเป็นลูกของกบฏแผ่นดินแล้วแพรวพันธุ์เป็นคนกินลูกกินผัวนี่มันหมาดเลยมันหมาดเมื่อ2
หมายความว่า
วันที่แล้ว
คือ
มันจะแต่งงาน เจ้าบ่าวมาครบทุกอย่างมาครบหมดพอจะแต่งงานเหลือมสางไม่ได้แต่ง
ทำไมอ่ะ
เจ้าบ่าวมันตายกลางงานแต่งเลยพระเจ้าค่ะ
เจ้าบ่าวตายกลางงานแต่ง
มันกินลูกกินผัวแต่งไม่ได้
คุณพี่
เทพมณฑลพี่ว่ามันจะลางไม่ดีนะน้อง เปลี่ยนคู่แต่งงานเถอะ
เปรียบตัวข้านี้ ดังสอนพระราม
เจ้าคุยกับใคร
ยิงปักกลางใจผู้ใดก็ตาม ต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามหำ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 
เขาคุยเฮี้ยกับใครอ่ะ
กามเทพ
อ๋อ
เทพมณฑล
คุณหญิงปล้าเจ้าเอ๋ย
เพคะ
แพรวพันธุ์กำลังจะเข้าเรือนหอแต่ยังไม่ทันได้เข้าเจ้าบ่าวก็ต้องมีอันเป็นไป
ใช่แล้วเพคะ
ชรอยว่าฟ้าส่งให้แพรวพันธุ์มาคู่กับข้าจะเป็นการรังเกียจหรือไม่ถ้าเกิดข้าพเจ้าจะขอแพรวพันธุ์กับคุณหญิงป้านักเลอเอ่ยแฮ
ถ้าหากว่าพระองค์ต้องการแม่แพรวพันธุ์คุณหญิงปลายินดียกให้นะกันเลย
คุณหญิงป้าขอบคุณนะ
เทพมณฑล
ต้องเป็น
คุณหญิงมะลิวัลย์ยังไง
ได้แล้ว เจ้าเหยียบพระบาทพี่เต็ม
ดีใจดีใจ
นี่ก็แค่นั้นแหละเอาล่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่แม่งานขอมอบหมายให้คุณหญิงเป็นคนจัดการก็แล้วกัน
ได้เลยเพคะ
ข้าฝากเจ้าด้วยไปพน้องท่านหน่อยเถอะเลย
เชิญ
ปากดีนะมึงนะ มึงรู้จักดาบล้มลุกป่ะ ถ้าเมียเผลอเมื่อไหร่นะกูจะเอาให้จม
ก็ นั่นเจ้าที่ถีบเขาแล้ว
เทพมณฑล เป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ
เจ้าที่
ค่อยๆนี่ใจเย็น จะแต่งงานแล้วไป
คุณพี่
ค่อยเดิน
อุ้ยนี่ช้อยเป็นบุญของแพรวพันธุ์ดูสิคะมีผัวเป็นเจ้าเลยทีนี้โอ้ยจะได้หมดเวรหมดกรรมสักทีวาสนาดี
ใช่เจ้าค่ะ
จำไว้นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเชื้อพระวงศ์ เปี้ยงป้างแล้วตายขึ้นมาผู้หญิงติดคุกคนเดียว
คุณพี่ ปากไม่เป็นมงคลเลย
โชคดี
ใช่เจ้าค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปตัดชุดใหม่ก็แล้วกัน
เจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะงานนี้พิมพ์การ์ดไม่ทันบอกปากเปล่าเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
คุณหญิงเจ้าค่ะ
ฝากนะคะ
การเก่ายังเหลืออยู่นะเจ้าค่ะ
งั้นเอาไปแจกใหม่ก็ได้
เจ้าค่ะลบชื่อเจ้าเก่าออกไปเปลี่ยนเจ้าเก่าไป
ลบให้เขียนเอา
เจ้าค่ะ
เรียนเชิญแขกเรือมากันครั้งหนึ่ง ฝากท่านผู้